ร้านชัชชัยเภสัชเปิดมา สามสิบแปด ปีแล้วค่ะ ก็มีทั้งหมด สิบ สาขา เวลาลูกค้าป่วยก็สามารถค้นหาร้านเราที่อยู่ใกล้ๆเขาได้เลย มาที่นี่ที่เดียวจบครบทุกเรื่องยา วิตามิน อาหารเสริม และอุปกรณ์การแพทย์ค่ะ เราจะมียาที่ครบ ก็คือถ้ามาในจันทบุรีเนี่ยอยากจะได้ยาตัวไหนที่ร้านเราก็จะมีครบทั้งหมดสำหรับกลุ่มขาจรหรือว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะ เวลาที่มาจันทบุรีแล้วเกิดแบบจำเป็นที่จะต้องใช้ยากระทันหันเจ็บป่วยหรืออะไรเงี้ยค่ะ สิ่งแรกที่เขาทำก็คงเป็นการ search จากมือถือว่าเออแถวนี้มีร้านขายยาอยู่ที่ไหนบ้าง เมื่อก่อนเราปักหมุดร้านบน Google แค่บางสาขา บางทีนักท่องเที่ยวก็มาอีกสาขาหนึ่งที่ไกลออกมาจากที่ที่เขาอยู่ ทั้งๆที่ก็มีร้านที่อยู่ใกล้เขา แต่ลูกค้าไม่รู้ นี่เป็นเหตุผลหลักเลยค่ะ ที่เราปักหมุดร้านบน Google ทั้ง สิบ สาขา ให้ลูกค้ารู้ว่าเราอยู่ใกล้ๆ พร้อมดูแลเขาเมื่อเขาต้องการ ปักหมุดใน Google My Business นะคะ ไปติดต่อกับทาง SCB ซึ่งวิธีการทำเนี่ยง่ายมากแล้วก็ฟรีด้วย ใช้เวลาแค่ สามสิบ นาที แล้วก็อนุมัติผ่านเลย ชัชชัยเภสัช ร้านยา และอุปกรณ์การแพทย์ ครบวงจร สิบ สาขา คุณภาพ สิบ เต็ม สิบ เลยค่ะ
ปักหมุดแล้วรวย ค้นง่าย ขายดี ทำง่ายทำฟรีได้ทันที ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขาทั่วประเทศ